ค่ำคืนนี้ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยอีกครั้ง งานลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ ณ ปราสาทเมืองต่ำ บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ขอเชิญพี่น้องชาวบุรีรัมย์และนักท่องเที่ยวทุกท่าน มาร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งแสง
สีเสียง
ท่ามกลางความงดงามของโบราณสถานอันเก่าแก่ ที่จะพาทุกคนย้อนวันวานกลับไปในบรรยากาศของเมืองเก่าอันทรงคุณค่า โดยในปีนี้การจัดงานลอยกระทงได้จัดขึ้นในรูปแบบพิเศษ เพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอน้อมส่งเสด็จพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัย ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงมากมายให้ชม ไม่ว่าจะเป็นการแสดงพื้นบ้าน การแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสานสุดอลังการ และการแสดงแสงสีเสียงที่สะท้อนความงดงามของประเพณีไทยอย่างแท้จริง เดินชมรอบปราสาทยามค่ำคืน สัมผัสบรรยากาศเย็นสบาย พร้อมเพลิดเพลินไปกับร้านค้ามากมาย ทั้งผ้าไทย งานหัตถกรรมพื้นบ้าน ของกินของฝาก และโซนอาหารอร่อยๆ จากพ่อค้าแม่ค้าชาวบุรีรัมย์ มีที่นั่งพักผ่อน โต๊ะให้นั่งกินอาหาร พูดคุยถ่ายรูปสวยๆ กับคนที่คุณรัก และอย่าลืมร่วมลอยกระทง ขอพรให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ เหมือนแสงเทียนที่ลอยไปกลางสายน้ำ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจในงานลอยกระทงของปราสาทเมืองต่ำปีนี้กันนะคะ แล้วพบกันที่บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ มาร่วมสืบสานประเพณีไทยให้คงอยู่ แล้วเจอกันในคืนเพ็ญเดือน 12 นี้ที่ปราสาทเมืองต่ำ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับค่ำคืนแห่งแสงเทียน และสายน้ำแห่งศรัทธา